พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย
สุดเซอร์ไพรส์คู่แข่งพรีเมียร์ลีกหวังกระชากมาคัสแรชฟอร์ดพ้นอ้อมอกแมนยูหวังเติมเต็มลุ้นแชมป์ วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อสายตลาดนักเตะชื่อดังรายงานข่าวสุดเซอร์ไพรส์ว่ามาคัสแรชฟอร์ดดาวยิงตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นเป้าหมายเสริมทัพของอาร์เซนอลทีมคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หลังจากเพิ่งมีปัญหากับกุนซือชาวเนเธอร์แลนด์มาหมาดๆรายงานระบุว่ามาคัสแรชฟอร์ดถูกแมนยูลงโทษด้วยการปรับค่าเหนื่อย สอง สัปดาห์คิดเป็นเงิน หกแสน ปอนด์ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท หลังมีคลิปหลุดบนโซเชียลว่าไปเที่ยวกลางคืนที่ไอร์แลนด์เหนือ และดื่มจนเมาหัวราน้ำ ก่อนแจ้งสโมสรว่าป่วย จนไม่สามารถไปซ้อมได้ตามโปรแกรมเมื่อวันศุกร์ที่แล้วก่อนเกม เอฟ เอ คัพรอบ สี่ บุกไปชนะนิวพอร์ตเคาน์ตี้ทีมอันดับ สิบหก ลีกทูด้วยสกอร์ สี่ต่อสอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ล่าสุดแหล่งข่าวระบุว่าอาร์เซนอลสนใจคว้าตัวแรชฟอร์ดไปร่วมงานอีกครั้งหลังจากสถานการณ์ของดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีกับแมนยูเริ่มไม่แน่นอน โดยเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ปืนใหญ่ก็เคยยื่นข้อเสนอ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ สองพันยี่สิบห้า ล้านบาท มาแล้วแต่ถูกปีศาจแดงปฏิเสธ แม้ฤดูกาลนี้จะฟอร์มตกอย่างหนัก ทำได้แค่ สี่ ประตู หก แอสซิสต์จาก ยี่สิบหก นัด รวมทุกรายการก็ตาม ทั้งนี้อาร์เซนอลต้องการกองหน้าเข้ามาเสริมทัพเพื่อโอกาสลุ้นแชมป์แบบเต็มตัว หลังจากมองว่าการมีกาเบรียลเชซุสและเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียอยู่ในทีมนั้นยังไม่เพียงพอสำหรับการไล่ล่าความสำเร็จ อย่างไรก็ตามดีนี้คาดว่าจะเกิดขึ้นในตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ และอาจต้องเพิ่มข้อเสนอให้แมนยูมากกว่า สี่สิบห้า ล้านปอนด์หลังจากแรชฟอร์ดเพิ่งต่อสัญญาออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด